แน่นอนครับนี่คือสคริปต์เวอร์ชั่นภาษาไทยของวิดีโอ YouTube สำหรับช่อง GearHub ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อม hook สามสิบ วินาทีที่น่าตื่นเต้นที่สุดแบบไม่มีหัวข้อใดๆเลย hook สามสิบ วินาที คุณรู้หรือไม่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทำให้ทั่วโลกต้องตะลึง โครงการลับสุดยอดที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคและความร่วมมือจากนานาชาติ ที่อาจเปลี่ยนดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล ขีปนาวุธนี้มีความเร็วเหนือเสียง ความแม่นยำระดับศัลยแพทย์ และราคาที่คุณต้องไม่เชื่อแน่ อยู่กับเราจนจบเพราะวันนี้ GearHub จะพาคุณไปดูทุกความลับเบื้องหลัง ขีปนาวุธใหม่ของไทยปี สองพันยี่สิบห้า อาวุธที่กำลังทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นสู่เวทีเทคโนโลยีทางทหารระดับโลก Intro ช่อง GearHub ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณไปสำรวจเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรือโครงการลับของโลกหากคุณหลงใหลในพลังความเร็วและนวัตกรรมอย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่ง เพราะสงครามของเราคือ สงครามแห่งข้อมูล ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยขีปนาวุธใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า คือสิ่งที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาไทยมักพึ่งพาอาวุธนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา และจีนแต่ปีนี้ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปด้วยขีปนาวุธที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทย ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากอินเดียและฝรั่งเศส เป้าหมายของโครงการนี้คือการสร้างระบบโจมตีที่แม่นยำสูงและทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ผลลัพธ์คือขีปนาวุธพิสัยทำการราว สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถี จี พี เอส และเรดาร์ติดตามเป้าหมายแบบ Active ขั้นสูง สามารถยิงได้ทั้งจากฐานภาคพื้นดินและเรือรบ ทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการป้องปรามศัตรูที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้โลกต้องหันมามองคือ ราคา ขีปนาวุธนี้มีต้นทุนเพียงประมาณ สาม ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกถูกกว่าขีปนาวุธ BrahMos ของอินเดียที่ราว ห้า ล้าน และ Exocet ของฝรั่งเศสที่เกิน หก ล้านความคุ้มค่านี้เกิดจากการผลิตชิ้นส่วนในประเทศกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยลดต้นทุนและเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเอง ในด้านการออกแบบตัวขีปนาวุธมีรูปทรงเพรียวบางใช้วัสดุคอมโพสิตลดการสะท้อนเรดาร์ ระบบขับดันสองจังหวะช่วยให้เร่งความเร็วสูงตั้งแต่เริ่มปล่อย ในการทดสอบกลางปี สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธทำความเร็วได้มากกว่าแมทสามซึ่งทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธสมัยใหม่ เช่น Patriot หรือ Iron Dome จับได้ยากมาก สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือความยืดหยุ่นในการใช้งานมันสามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลาย ทั้งแบบแรงระเบิดสูงหรือแบบเจาะเกราะต่อต้านเรือรบ ทำให้เหมาะทั้งภารกิจโจมตีและป้องกัน การทดสอบภาคสนามครั้งแรกจัดขึ้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบ โดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมไทยและผู้สังเกตการณ์ต่างชาติร่วมชม ผลการทดสอบน่าทึ่ง ขีปนาวุธพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายด้วยความคลาดเคลื่อนไม่ถึง สอง เมตร แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำระดับโลก รัฐมนตรีกลาโหมของไทยกล่าวว่านี่เป็นเพียงก้าวแรก โดยมีแผนจะพัฒนาเวอร์ชั่น ความเร็วเหนือเสียงระดับสูง ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะมีความเร็วมากกว่าแมคหกและระบบหลบเลี่ยงการตรวจจับอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง หากสำเร็จไทยจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศของโลกที่มีเทคโนโลยีอาวุธรุ่นใหม่ระดับนี้ แต่ผลกระทบไม่ได้หยุดแค่ทางทหาร ไทยมองโครงการนี้เป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพทางเทคโนโลยี จากเดิมที่ต้องนำเข้าอาวุธเกือบทั้งหมด บัดนี้ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกในภูมิภาค โดยมีหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นฟิลิปปินส์และมาเลเซียแสดงความสนใจที่จะสั่งซื้อ ถ้าไทยสามารถขายได้จริงแต่ละสัญญาอาจมีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศและผลักดันงานวิจัยด้านเทคโนโลยีใหม่ๆ นักวิเคราะห์ทางทหารจากต่างประเทศมองว่าการพัฒนานี้คือ Game Changer เพราะไทยกำลังสร้างอำนาจต่อรองของตนเองในภูมิภาค ขณะเดียวกันก็อาจจุดชนวนให้เกิดการแข่งขันทางอาวุธรอบใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากเวียดนามและอินโดนีเซียเองก็กำลังเพิ่มงบประมาณกลาโหมเช่นกัน มีรายงานลับบางส่วนระบุว่าไทยยังพัฒนาเวอร์ชั่นสำหรับเรือรบ เพื่อใช้กับเรือฟริเกตชุดใหม่จากจีน หากโครงการนี้สำเร็จกองทัพเรือไทยจะกลายเป็นหนึ่งในกองทัพเรือที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาค ในด้านเทคนิคขีปนาวุธนี้สามารถทำงานได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ด้วยระบบตรวจจับอินฟราเรดและเรดาร์ผสมที่ช่วยให้สามารถหลบหลีกสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้โดยอัตโนมัติ หมายความว่าต่อให้ศัตรูใช้เทคนิคสงครามอิเล็กทรอนิกส์ มันก็ยังสามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ต้นทุนรวมของโครงการอยู่ที่ราว สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับโครงการอาวุธของชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา หรือรัสเซียสิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความชาญฉลาดของไทยในการร่วมมือกับพันธมิตรและใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของตน ขีปนาวุธใช้เชื้อเพลิงแข็งประสิทธิภาพสูง พร้อมระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์จากระยะไกลได้ การผลิตจำนวนมากจะเริ่มในปี สองพันยี่สิบหก โดยตั้งเป้าผลิตกว่า หนึ่งร้อย ลูกภายในปี สองพันยี่สิบแป ด ในมุมการเมืองโครงการนี้คือข้อความชัดเจนจากประเทศไทยต่อโลกว่า ประเทศพร้อมแล้วที่จะปกป้องอธิปไตยของตนเอง และยืนหยัดด้วยเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นโดยคนไทย สรุปแล้วขีปนาวุธใหม่ของไทยปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงของชาติ ด้วยราคาไม่สูงประสิทธิภาพสูงและการออกแบบที่ทันสมัยมันพิสูจน์ว่า นวัตกรรมไม่ได้เป็นของประเทศมหาอำนาจเท่านั้น และสำหรับใครที่เคยคิดว่าไทยเป็นเพียงประเทศท่องเที่ยวที่สวยงาม ตอนนี้คุณต้องคิดใหม่เพราะประเทศไทยกำลังก้าวสู่เวทีเทคโนโลยีทางทหารของโลกอย่างแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารทางทหารใหม่ๆจากทั่วโลกที่นี่คือ GearHub ที่ซึ่งพลังและเทคโนโลยีมาบรรจบกัน คุณอยากให้ผมเพิ่มคำบรรยายภาษาโปรตุเกส บราซิล คู่กับเวอร์ชั่นภาษาไทยนี้ไหมครับ เหมือนกับวิดีโอก่อนๆของช่อง GearHub ที่คุณเคยขอ แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์เวอร์ชั่นภาษาไทยของวิดีโอ YouTube สำหรับช่อง GearHub ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อม hook สามสิบ วินาทีที่น่าตื่นเต้นที่สุดแบบไม่มีหัวข้อใดๆเลย hook สามสิบ วินาที คุณรู้หรือไม่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ทำให้ทั่วโลกต้องตะลึง โครงการลับสุดยอดที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคและความร่วมมือจากนานาชาติ ที่อาจเปลี่ยนดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล ขีปนาวุธนี้มีความเร็วเหนือเสียง ความแม่นยำระดับศัลยแพทย์ และราคาที่คุณต้องไม่เชื่อแน่ อยู่กับเราจนจบเพราะวันนี้ GearHub จะพาคุณไปดูทุกความลับเบื้องหลัง ขีปนาวุธใหม่ของไทยปี